สวัสดีครับ คลิปใหม่รายเดือนออกแล้วนะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกช่องแบบรายเดือนทั้งสองช่องนะครับ คุณสามารถสมัครสมาชิกรายเดือนทั้งสองช่องได้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกรายเดือนทั้งสองช่อง คุณจะได้สิทธิพิเศษก็คือ ผมจะหาจุดเจ้าตาฟรีมูลค่า สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทให้ คุณจะได้รู้ว่าคุณราศีอะไร และมีจุดเจ้าตากับดวงดาวดวงอื่นอยู่ในราศีไหนเมื่อเราสามารถที่จะดูในราศีนั้น ได้มากสุดถึง ห้าถึงหก ราศีได้นะครับ ตามลำดับความสำคัญของจุดเจ้าตากับดวงดาวนะครับ สำหรับ ผู้ที่สมัครเป็นสมาชิกรายเดือนทั้งสองช่อง คุณจะได้ดูคลิปก่อนคนอื่นล่วงหน้า สามสิบ วันนะครับ ระหว่างดูคลิปจะไม่มีโฆษณานะครับ สำหรับผู้ที่สมัครไม่เป็นหรือไม่เข้าใจก็ถามมาได้นะครับ จะถามมาในข้อความใน YouTube หรือทาง ไลน์ ได้นะครับ ยังไงผมก็จะแนะนำแล้วก็สามารถที่จะทำให้คุณได้ดูคลิปได้ก่อนคนอื่นล่วงหน้า สามสิบ วันนะครับ สำหรับผู้ที่ยังไม่สะดวกที่จะสมัครสมาชิก ช่องแบบรายเดือน ก็รอหน่อยนะครับ จะได้ดูคลิปนี้ อีกประมาณ สามสิบ วันนะครับ งั้น แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ